สามตัว
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้เนาะพ่อควานก็ มาจับกบไปปล่อยครับคุณแม่จ๋าปีกว่าแล้วครับเราไม่กล้ากินเนาะ เพราะเมื่อวานก็ไปปล่อยชุดหนึ่งแล้วครับผมเนาะเมื่อวานไปปล่อยชุดหนึ่งแล้วแต่พ่อควานมาอยู่เลยไม่ได้ลงคลิปให้แม่แม่ดู นี้เดี๋ยวจะไปปล่อยที่ทุ่งนาแล้วก็จะพาเนาะแม่แม่ไปดูสภาพน้ำมูลครับผมขึ้นแรงมากครับได้ยินข่าวว่าขึ้นมากเลยนี่ครับบ่อที่พ่อควานเลี้ยงนะครับผมเนาะ
เดี๋ยวนี้
รอเลี้ยงไว้ข้างบ้านนะครับผม ให้คุณแม่กับน้องเปรมช่วยกันจับไปนะครับผมก็เยอะนะครับแม่ดูนะครับผม
นี่นี่เหลือตัวทำไม
เกือบ
นี่ก็มีไหม
เกือบครึ่งถุงปุ๋ยนะครับผมเนาะ เกือบครึ่งถุงปุ๋ยเลยวันนี้
เอาไหม
คือขายพ่อควานก็ไม่ขายนะครับผม ไม่ขายแล้ว
เอา
ตอนแรกว่าจะทำขายนะครับพอดีไปไปคิดไปคิดมาก็
เหลือ
ไม่คุ้มคุณแม่จ๋าไม่คุ้มเลย พอปีกว่าแล้วอีกอย่างก็สงสารเนาะสงสารเราก็เลย
จะกระโดดเข้า
เดี๋ยวไปปล่อยดีกว่าทีนี้ใครจะจับกินเราไม่เห็นละ พอไว้เราก็
แล้วลื้อดูนะน้ำมัน
ลื้อดูให้หมดลูกลื้อดูให้หมด
นี่
ไหนแม่เปิดดูสิเมื่อวานไปปล่อยรอบหนึ่งแล้วครับผมแม่จ๋า ไปปล่อยรอบหนึ่งแล้วเนาะนี่ครับดูเด้อแม่จ๋าเยอะแยะเลย นี่ครับผม เดี๋ยวเราไป ปล่อยกันด้วยกันเนาะแม่แม่เนาะ ก็น่าจะอยู่รู้เจ็ดสิบกว่าตัวนะแม่เนาะ ถึงไหมเนี่ย
ใช่ใช่ ดูตรงนี้ไหมดินะดูตามก้อนบล็อกนะ
แกะดูให้หมดลูกในน้ำมาเคลียร์ดูดิ
พวกอะไรสีแดงไหม
เอาขาลงเคลียร์เคลียร์ในน้ำที่ลูก
เดี๋ยวมานี่จับหมดแล้วในน้ำ
หมดแล้วไปหมดแล้วก็คือไปในอิฐนะมีดูอย่างในรูอิฐนะ
ดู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 บล็อกกระเบื้องตรงนู้นนะ
รูอบบล็อกนะรูบล็อกนั่นน่ะ
เดี๋ยววะ
ดูบล็อกอะแม่ดูหมดแล้วไป
ไปโอเคครับเดี๋ยวตามไปครับแม่แม่จ๋า
แสดงไป
ไปดูกันครับผม
อากาศจงเรา
ก็โอเคครับผม มาถึงที่นาแล้วแม่แม่จ๋า นี่คือนาพ่อควานนะครับผมก็ติดถนนเลยคุณแม่จ๋าแต่ดูสิครับนี่
หอยเชอรี่
ที่ว่างเลยครับคุณแม่จ๋าหอยเชอรี่กินข้าวหมดเลยนะครับผมเนาะ
ไม่มีปลาด้วย
กินข้าวหมดเลยนะครับผม นี่ครับผมก็สองไร่นี่นะครับผมเนาะ
อ่า
คือหมดเลยน่าจะประมาณไร่กว่าๆนะที่หอยเชอรี่กินไปหมด นาก็ข้าวก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แม่จ๋าเพราะว่าเราไม่กล้าใส่ปุ๋ยนะครับผมเดี๋ยวปลาช่อนปล่อยก่อนเนาะเพราะว่าปลาช่อนพ่อควานไปลงบิดเนาะ เหลือสองตัวขังไว้ไม่มีใครกินเลย ก็เลยมาปล่อยซะให้ลงนาไปเลยครับผม ปล่อยไปลูกปล่อยไป
เร็วๆหน่อย
อืมไปเลยไปแพร่พันธุ์ เออจะได้ไปแพร่พันธุ์ไปเดี๋ยวเราเอากบไปปล่อยไกลๆหน่อยคุณแม่จ๋าเพราะว่า
ถือถือ
<laughs> ติดถนนใหญ่นะครับเดี๋ยว
ว่าเมื่อวานเยอะเลย
กลัวกลัวจะขึ้นมาถนนใหญ่เนาะยังไงก็ขอได้แพร่พันธุ์หน่อยสักนิดนึงก็ยังดีนะครับผมเนาะ ดูธรรมชาติครับผม เนี่ยดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วครับแม่แม่จ๋าวันนี้นะครับผม เนาะ ก็ เดี๋ยวไป ชมด้วยกันคุณแม่จ๋า เนาะก็อยากให้เขารอดนะครับผม คือเราไม่มีเวลาดูแลเขาแล้วนะครับกบต้องล้างบ่อล้างอะไรบ่อยนะครับคุณแม่จ๋า เพราะช่วงนี้พ่อควานก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับนี่ครับผม ก็หอยเชอรี่ครับกินหมดเลยครับแม่แม่จ๋า ก็ฝั่งนี้ก็ ข้างคันเทนาก็โอเคอยู่ <laughs> เนาะข้างคันนานี่ก็โอเคอยู่ครับผม
รอยอะไรหอยกินนั่น
หอยกินอ่ะ
เหรอ
นี่ครับผม
เปล่าเป็นเป็นลุ่มเลย วันนี้เหมือนน้ำไม่ใช่น้ำใหญ่มันขึ้นบ่เยอะก็
เออ
น้ำขุ่นไหม
น้ำนี่น้ำฝนมา นี่ครับที่นานะครับพี่แม่จ๋า
ฝั่งนี้ขุ่นฝั่งนี้ไม่ขุ่น
ก็จะปล่อยเป็นจุดเป็นจุดเนาะ ไม่อยากเอาไว้ด้วยกันครับถ้าไว้ด้วยกันเดียวเดี๋ยวคนเขาจะจับไปกินก่อนเนาะยังไงก็ให้ได้เพาะพันธุ์กันก่อน <laughs> ให้ได้แพร่เนาะแม่เนาะ แพร่พันธุ์กันด้วยนะครับผม
เดิมทีก็กะว่าจะเลี้ยงไว้เป็นอาหาร
เดิมที่ก็กะว่าเลี้ยงไว้เป็นอาหารนะครับพี่แม่จ๋า แต่พอ
ไปเลี้ยงมาไม่กล้า
เลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงมาสงสารครับผม ทานไม่ลง <laughs> เนาะ
กล้าทาน
ทานไม่ลงไม่กล้าทานคุณแม่จ๋า ก็เลยมาปล่อยดีกว่าครับผมเพื่อความสบายใจเนาะ <laughs> เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาใส่เอาคุณแม่จ๋าเนาะถ้าอยากทานก็ถือเป็นของธรรมชาติแล้ว <laughs> เนาะหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จนู่นนะครับผม เนาะให้เขา
ไปปล่อยนาไหน นานี้หรือไปปล่อยนานู้น
นี่นานี่นะก่อนนานี่ด้วย
มด
ไปงานนี้ด้วยแหละงานนี้ด้วย ไปห่างๆไกลคนหน่อย เนาะแม่ๆเนาะปล่อยห่างๆไกลคนหน่อย อืมเปิดฝาถุงแล้วตัวไหนวิ่งออกมาก็นับหนึ่งถึงห้าใครวิ่งออกได้ก่อนก็ไว้อยู่นี่ โอเค
เมื่อวานก็ปล่อยตรงนี้แหละ
อืมเมื่อวานปล่อยตรงนี้เหรอ ยังอยู่ไหมล่ะ
ไม่รู้
เมื่อวานก็แม่ควานมาปล่อยตรงนี้นะครับก็
ไม่รู้ น่าจะประมาณสิบกว่าตัวมั้ง
หลายตัวอยู่ประมาณ สิบสิบกว่าตัวนะครับสิบกว่าตัวยี่สิบกว่าตัวนะประมาณนี้ครับผมแต่วันนี้มาหมดเลย เกือบครึ่งถุงปุ๋ยนะครับผมวันนี้เอาแม่ปล่อยมาปล่อยอีกละ วางลง ไป
ดูอะ
ไปที่สบายสบายเลยปล่อยเลยหมดเลยไปแล้ว อืม นี่ครับผม โอ้มีความสุขครับ
ขอ ตอนนั้นได้ไหมขอ
มีความสุขไปทางนู้นนะพอแล้วพอแล้วอย่าพูดเสียงดังอย่าพูดเสียงดัง
บาย
นี่ครับผมธรรมชาติไม่แม่จ๋า วัวก็เริ่มจะเข้า คอกแล้วครับผมเนาะ วัวควายก็เริ่มจะเข้าบ้านแล้วพอมืดแล้วครับผม นะครับผม ก็ธรรมชาติก็ยังสวยงามมากๆแม่จ๋าเนาะหมู่บ้านพ่อควานนี่ธรรมชาติสวยงามมากๆเลยแต่ผิดที่ว่าน้ำท่วมนี่แหละครับผมเสียอย่างเดียวคือน้ำท่วมนี่แหละครับผม แต่ถ้าน้ำไม่ท่วมนะครับก็ น้องๆช้างเราก็พอได้เล็มหญ้าเล็มต่อฟางนะครับผมเนาะต่อฟางนะครับผมช่วงที่เกี่ยวข้าวนี่ก็หญ้าเยอะนะครับในนา น้ำน้ำออกเหรอ
น้ำล้น
ล้นเลยบ่
คันนา
เอาปล่อยอีกปล่อยใช้น้ำ
อบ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 
ไปปล่อยนายายด้วยก็ได้
เออไปปล่อยทางนู้นหลายๆที่นะให้เขา
อบอบไปเร็ว
พอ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 ไปทางนู้นอีกโอ้เยอะแยะเลย
เขาขึ้นมาเลย
อันนี้ก็เนาะ ให้เขาไปมีความสุขอิสระเสรีเนาะใช่ไหมเนาะ ตอนแรกเรากะว่าจะเลี้ยงไว้เป็นอาหารไม่แม่เอ้ย เลี้ยงไปเลี้ยงมานะครับผม เนาะ
น้ำอุ้ยน้ำเยอะนะ
เหมือนกับยกมือไหว้เราเลยเวลาเราจะทำกับข้าวนะครับผมเนาะก็เลยตัดสินใจไม่ขายขายก็ไม่ขายนะครับมีคนมาขอซื้อเยอะนะครับแต่พ่อควานไม่ขายแล้ว
นี่
ก็เลยเอามาปล่อยดีกว่าครับผม นี่ครับยังเหลือเยอะนะครับคุณแม่จ๋า เหลือเยอะเลยนะครับผม ก็ นี่ครับข้าวไม่มีปุ๋ยนะครับแม่แม่จ๋าก็จะเหลืองอย่างนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวไปปล่อยที่หน้าของ ยายด้วยนะครับผม เพราะว่าก็อยู่ติดติดป่าหน่อยเนาะ น้องๆกบจะได้อยู่ในป่าในอะไรได้ซุกซ่อนหน่อย ตอนแรกพ่อควานจะปล่อยช่วงนู้นครับก่อนหน้านี้นะครับเนาะ ช่วงที่เขาเพิ่งหว่านข้าวเสร็จแต่ก็ กลัวเขามาจับไปหมดนะครับผมเนาะฝนตกกลัวเขาจับไปหมด เราก็เลย รอให้ข้าวสูงสูงสักหน่อยนะ ก็เลยค่อยมาปล่อยเอานะครับผม กดติดตามมาเลยครับผม ดูไปพร้อมๆกันแม่แม่จ๋า ปล่อยจริงครับผมเนาะปล่อยจริงไม่ได้ไม่ได้จัดฉากนะครับแม่แม่จ๋าคือเกริ่นไว้หลายวันแล้วนะครับผมเนาะพ่อควานก็ บอกไว้หลายครั้งแล้วนะครับว่า พ่อควานจะเอากบมาปล่อยครับรอแค่ แค่ฝนโอเคข้าวสูงหน่อยนะครับตรงนี้นะแม่เอาเลยหมดเลย เออหมดเลย
ตรงนี้ก็นาพ่อควานแม่ควานเหมือนกันนะคะอาจารย์
ไป ไปหมดเลยลูกเออนี่ครับ ได้หลบซ่อนแถวนี้นะครับผมเนาะ
ไปหากินเองเด้อไม่ได้เลี้ยงแล้วตัวนี้
หากินเองนะครับ
อุ๊ยอ้วนมากเลยตัวนี้
อ้วนมากเลย
เอาไป
ไหน
ไปเป็นอิสระแล้วลูก
นี่ จะไปที่ไหนจะไปที่ไหนเนาะ
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
กบเลี้ยงเนาะแม่เมย์เนาะดูสิครับ
จะหากินเป็นไหมเนาะ
โอ้ย กบเลี้ยงครับผมกลัวแต่อะไรกลัวแต่งูนี่แหละ
นู่นลอย มันเลยไม่กินกบ
บ๊ายบาย
นุ่น
บ๊ายบายเด้อน้องกบเด้อ
นุ่นเพาะนุ่น
ใจอีนี่ครับผม โชคดีนะ
หากินเป็นไหมเนาะ
อื มหากินเด้อตามธรรมชาติเลยเด้อ ไม่มีใครเลี้ยงเด้อเด้อ นะพอเลี้ยงก็ไม่มีเวลาให้ไม่ใช่อะไรหรอกก็อยากจะเลี้ยงครับเพราะว่าเวลาฝนตกลงมานี่เสียงร้องครับในบ้านเนาะก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งไม่แม่จ๋าก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง
จะหากินเป็นไหมเนาะกินเป็นอยู่หรอกเนาะหากินเป็นอยู่หรอก
อืมก็ เป็นเป็นอยู่ขนาดเราโยนอะไรลงไปเหยื่อลงไปยังไล่ตะครุบเลยกลัวอย่างเดียวกลัวงูนี่แหละ
กลัวไม่กลัวคน
ใช่ไม่กลัวคนหรอกครับกลัวงูหรืออะไรมากินเนาะก็มีที่ที่ซุกซ่อนเยอะอยู่
ไม่ พอเห็นคนเดินมาก็จะวิ่งหาเหมือนอยู่ที่บ้าน
ไปไป จะอยู่ทำไมนี่ โอ้ดูสิครับแม่แม่จ๋า
สลบเลย
ดูสิ
กินลงได้ยังไงเนาะ
โอ้ยเนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับโอ
อายุก็เกือบส้องปีแล้วคุณแม่จ๋า
โชคดีนะครับโชคดีนะครับไปเข้าไป
เข้าเดือนตุลานี้ก็ครบสองปี
โอเคครับผมเดี๋ยวพ่อควานเนาะพาแม่แม่ไปดูแม่น้ำกันว่าแม่น้ำขึ้นเยอะขนาดไหนครับแม่แม่จ๋าโอเคครับมาแม่มา มาเดิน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 
ไป
ไป โอเค กลับบ้านได้แล้วสบายใจแล้ววันนี้ ได้ปล่อยกบแล้วปล่อยปลาด้วย
โอ้แม่ไม่ได้หาเลี้ยงเลย
เออทีนี้เราก็จะกินเทพน้ำลึกหรือมั้งปลาน้ำลึกเนาะคุณแม่เนาะ <laughs> ปลากระป๋องบอก โอเคครับผมเดี๋ยวพ่อควานจะพาไปดูน้ำมูลเนาะตามไปนะครับแม่แม่จ๋าโอเคครับผม
จบ
โอเคครับนี่ครับแม่แม่จ๋าน้ำนะครับผมเนาะ
ข้ามฝั่งคลองมาแล้ว
ข้ามฝั่งคลองมาแล้วครับแม่แม่จ๋าดูด้วยครับขาวโพลนเลยครับผม จะไปถึงนาพ่อควานแล้วครับเออใกล้แล้วครับแม่แม่จ๋า อ่านี่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ดูนะครับผมเนาะ ก็ตามพ่อควานมาเรื่อยๆเลยแม่แม่จ๋า นี่นะครับผม น้ำเยอะแยะเลยนาข้าวแถวนี้ท่วมหมดแล้วนะครับแม่แม่จ๋าท่วมหมดแล้วนะครับผม ก็นี่แหละครับเป็นหมู่บ้านของเราก็จะเป็นอย่างนี้คุณแม่จ๋าปีนี้ก็ ไม่แน่นะครับผมอาจจะท่วมอีกเนาะและอีกอย่างก็ปีนี้ก็อ่าทำนาก็ล่าช้าด้วยนะครับผมทำให้ข้าวก็ไม่สูงนะครับผมเนาะ เรามาดูได้นะครับผม พากันมาทำอะไรเหรอคะ
น้ำมาดูน้ำจ้า
ดูน้ำดูน้ำเหรอจ๊ะ นี่ครับผมก็ติดแค่ฝั่งคลองตรงนี้นะครับผม ดูครับแม่จ๋า ปลาเยอะครับปลาเยอะครับผมเนาะ นี่ก็เริ่มไหลเข้าแล้วนะครับผม นี่มาดูน้ำมูลครับตรงที่เรา พาคุณป้าเล่นน้ำกันนะครับแม่จ๋า ดูสิครับ <laughs> เออนองเต็มตลิ่งเลยครับผมเออนองเต็มตลิ่งเลยนะครับผมนี่ครับแม่จ๋า เออเลยครับผมใกล้แล้วครับผม โอ้ยสงสารข้าวเสียดายข้าวนะครับถ้าท่วมไปอีกปีนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วแม่แม่จ๋า ดูครับที่ เนาะตรงนี้ตรงที่เราลงไปเล่นน้ำกันนะครับคุณแม่จ๋า ดูครับผม น้ำหลากมาเลยนะครับผมน้ำหลากมาเลยนะครับผม ก็ภาวนานะครับผมเนาะก็ไม่อยากให้ท่วมซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับคุณแม่จ๋า <laughs> เพราะว่าข้าวเปลือกเนาะข้าวพันพันข้าวพวกควานก็ยืมกู้ยืมเข้ามาด้วยเนาะกู้ยืมควานเลนมา <laughs> เนาะก็บอกว่าควานเลนเอ้ยปีนี้ถ้าท่วมอีกก็รอไปปีต่อไปนะ <laughs> ครับผม โอเคนะครับผม ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแม่แม่จ๋าเนาะ ก็ฝากติดตามนะครับครอบครัวของเราด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ ปัญหาก็รุมเร้าเยอะแยะเลย <laughs> เนาะแม่แม่เนาะ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่องพลายแสงจันทร์ Channel นะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแม่แม่จ๋า สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อควานก็ได้พา น้องเปรมนะครับกับแม่ควานนะครับ มาเอากบมาปล่อยนะครับคุณแม่จ๋ากบที่เราเลี้ยงปีกว่าแล้วนะครับ ผมเนาะ แต่ก็คือเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลน้องครับ ผมก็เลย เอามาปล่อยเลยครับ ผมถือว่าให้เขาไปขยายพันธุ์นะครับ ผมเนาะ ใน นาข้าวไปเลยครับ ผมเนาะก็ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ ผมคลิปนี้ก็ต้องขอจบไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับแม่แม่จ๋า โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้าขอบคุณครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม